ฟ้า
เจ้าของร้านก็คือน่ารักนิสัยดีนะ
ฝากหลานไว้กับพี่พี ไอ้ฝากลูกไว้กับพี่
โอ้โหอ่ะ ทำไมฟ้าจะทำอะไร
ไม่ทำอะไร อ่ะถ่ายรูป
อ้าวถ่ายรูปหน่อย
อัญญาจ๊ะ
มานี่
อัญญา
มาว่ารถเลยแล้ว
ไอ้ว่าดูนี่
ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปนั่งทั้งคู่เลยป่ะ
ข้าวมา
พ่อพ่อมองกล้องไว้
อ่ะ มา เอาขึ้นเอาก่อนหนึ่งสองสามอะจุ อ่ะแฮะ แอ
<laughs>
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยก็ได้อยู่เห็นไหมโหเห็นป้าปุ๊กตอนสาวๆตะลึง แค่กี่ปีเองมันแต่งงานกัน
เฮ้ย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 
เรียก
ป่าป่าป่าประจำที่ประจำที่
เลิกเรียกว่าพ่อพ่อแล้วตั้งแต่พี่บีมทำผมนี้กลับมาเรียกพี่บีมแทนแล้วค่ะ คุณแนนนะคะ
จะส่งดาวให้ก็
มามี
มีดาวฟรีเหรอเขากลับมามีดาว
มีคนเถอะ
เออ
ฟรีแล้วเหรอ
ค่ะ
มีใส่น้ำบอกวันนั้นมีดาวฟรี
จริงป่ะ โอ้ดาวฟรี
อ้าวนี่เมื่อกี้ฉันบอกว่าฉันรับบริจาคดาวฟรีขึ้นจาก สองพัน เป็น ห้าพัน แล้วเธอใครมีดาวฟรีส่งมาได้อีกนะ
ส่งให้ไอบีดาวฟรีส่งให้น้องพีได้นะคะ
เรามีไหมเนี่ยเราส่งมาด้วยเดี๋ยว
ไหนน้องพี่ขอดาวฟรีให้มามีหน่อยดิ
น้องพีขอขอดาวฟรีถ้าไปพรุ่งนี้ได้ไปเที่ยวสระว่ายน้ำนะ
ก็วันนั้นใส่น้ำบอกว่ามีมีดาวฟรี
มีดาวฟรีส่งให้น้องพีได้นะคะ
ก็เลยส่ง
แล้วเราส่งเลย
อุ้ย
น้องพีดีๆอ่ะเดี๋ยวพูดเลย
น้องพี่อุ้ยน้องพี่อย่าคว้าเดี๋ยวมันหลุด
พี่พี่มีดาวฟรีส่งให้น้องพีได้นะคะ อ่ะถ้างั้นก็ลง
<laughs> อ่ะพูดดีๆสิลูก
พูดดีๆสิจะไปสระว่ายน้ำไหม
อ่ะหนูอย่าขย่มนี่ป้าเอ็มหนัก
พูดเลย พูดดีๆพูดดีๆพี่มีดาวฟรีส่งให้น้องพีได้นะคะ ไม่ใช่บอกป้าบอกบอกพี่พี่บอกบอกบอกพี่ก้องบอกพี่ก้อง
บอกทางนี้สิลูกบอกทางนี้ น้องพี่ไม่เอาไม่เล่นอย่างนี้จิ้มหน้าป้าเอ็มลูก
อ่ะถ้าไม่พูดป้าเอ็มก็ลงมาเลย
อ่ามีดาวฟรีไหมครับ
มีดาวฟรีไหมคะ
<laughs> ส่งให้น้องพีได้นะคะ
ถ้าถ้าถ้าน้องพีได้พรุ่งนี้น้องพีจะได้ไปเที่ยวสระว่ายน้ำนะ รักป้าเอ็มหรือเปล่า
แวะมาส่งดาวให้เด็กๆครับอ้าวคุณรีวาย
ป้าเอ็มสวยไหม สวยไหมคะ
ลองไทม์โนซี <laughs> ส่งมายี่สิบห้าดวงเธอหายไปไหนมาคุณรีวาย หรือว่าเธอก็มาแหละแต่ว่าฉันไม่เห็นเอง
ไอ้วาโคตรแบบเรียบร้อยเลยอ่ะดูดิ
ไม่มาเรียบร้อยนะ
แล้วยังไงเธอมาแล้ว
โอ้ย
เจ้ากรรมนายเวรของเธอ
โอ้ย
เอฟ ซี จากเยอรมนี
อย่า
อย่าพ่อเจ็บหลังอยู่ลูกอ่ะ
ค่ะดูทุกวันคุณโหน่งนะคะ
เนี่ยป้าเอ็มอุ้มเองพ่อเจ็บหลังเนี่ย รักพ่อเธอเธอดูสิ
แม่แม่กิบบทบ้านยังยังจ้ะ
อย่าบอกว่าศิลปินในเนี้ยนะเพลงเกาหลี
ของพ่อของพ่อ
สุดจัดเลย
ของพ่อของ
เป็นไงเป็นไงเพลง
อืม
อ๋อน้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่มาแล้วน้องใหม่สุกัญญารัตน์
เกาหลี น่าใช่
ทรงนี้เกาหลีเกาใจค่ะพี่บีมไว้สีผมเลิศ
ระวังนะมันจะทิ่มหน้า
อะไรวะ ไว้สีผมเริ่มหลุดค่อยกลับไปย้อมสีอื่นหรือสีเดิมก็ได้ไหนๆก็ย้อม
พ่อเจ็บพ่อเจ็บลูก
แอะแอะ
แล้ว
อ่า
น้องพีไม่เอาลูกเพราะพ่อเจ็บหลัง
น้ำฉันอยู่ไหน
ชอบแบบนี้อ่านฟิลมอมอยกับเพื่อน
นี่ไงนี่ไงกินเองมาเร็ว
คุณ ชื่อคุณฮะอะไรนะ
น้องพีลูก
จะวีคหนึ่งแล้วยังออกจาก Impact ไม่ได้เลยนะคะคิดถึงพี่บีมากออก
น้องพีทำไม
เดี๋ยวเราเบื้องหลังเราไม่ได้ตัดลง
ฝน
ระวัง
อาทิตย์นี้ใช่ไหมวิกหน้าป่ะ
วีควีคสุดท้ายของเดือน
เดี๋ยวคอพ่อหลุด
วิกสุดท้ายเลยเหรอมันนานไหมปะ
คอพ่อหลุดมาทำไงลูก
ไม่งั้นวีคสุดท้ายก็คือไม่รู้จะลงอะไรนะ
ไม่เอา
เธอจะหาทำไหมล่ะ
ถ้าหนูยืนหนูยืนเฉยๆยืนข้างหลังพ่อเฉยๆห้ามห้ามล้ม
มันนานไหมวิกสุดท้าย
บอกว่างานบิ๊กซีต้องมีร้องเพลงด้วยนะ
จริงเหรอ
ร้องเพลง
คอพ่อเจ็บลูก
แล้วน้องพี่
น้องพีพ่อยังหลังเจ็บอยู่เลย
มานี่
เห็นไหมล่ะ
ดูทุกวันจนพี่ที่ทำงานถามว่าเองอยากมีลูกหรอ ชอบดูน้องแฝดทั้งสี่ค่ะ คุณตูตานะคะ แล้วเองอยากมีลูกหรอ <laughs> แล้วอยากมีหรือเปล่า
มีไหมล่ะมีอะไรกิน
ผลการผลิต
มี